อ๋อ
เจริญธรรมครับ ผมชื่อเด็กชายไกรวิทย์
เอา
ทิพย์ธารทอง ชื่อเล่นชื่อเพ็งอัง ชื่อทางธรรมชื่อเชิดเชิญธรรมครับ
เอา ชบครบเลย
ผมจะมาถามว่าจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ศีล จุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีลประกอบไปด้วยอะไรครับโอ้โห มาเอาตอบสังเขป ถ้าจะถามว่าศีลจุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีลประกอบไปด้วยอะไร ก็ต้องเปิดพระไตรปิฎกเล่ม 9หรือพระสูตรเล่ม 1ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงเรื่องนี้นะ ท่านผู้รู้ก็ได้รวบรวมเข้ามาไว้ในพระไตรปิฎกเป็นสูตรแรกพรหมชาลสูตร นะ ตอบอย่างง่ายๆในอย่างภาษาที่จะฟังเข้าใจกันซะก่อน ศีลคือ ข้อประพฤติ หรือหลักปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้า บัญญัติขึ้นมา ให้คนได้มาเรียนรู้แล้วปฏิบัติตามข้อศีลนั้นๆนะแต่ละข้อแต่ละข้อ จึงเรียกว่า จุลศีล จุลละแปลว่าเล็กแปลว่าละเอียด มัชฌิมศีล แปลว่า ขั้นกลาง มัชฌิมศีลขั้นกลาง และก็มหาศีล มีอยู่สามศีล จุลศีล มัชฌิมศีล มหาศีล มหาศีลแปลว่าศีลใหญ่ ศีลรวม ศีลคลุมรอบ ทุกคนจะต้อง มีจะต้องพยายามปฏิบัติจะต้องพยายามให้รู้โดยเฉพาะศาสนาโดยเฉพาะวงการทางศาสนา สังคมศาสนาต้อง อย่าละเมิด มหาศีล แต่ทุกวันนี้ไม่มีศีลกันแล้ว มหาศีลนี่เถรสมาคมละเมิดหมด มีมากมีน้อยแล้วแต่ที่มันผิดศีลน่ะผิดหมด คือศาสนาพุทธทุกวันนี้พูดกันเต็มๆก็คือ คณะใหญ่เลยเถรสมาคมเนี่ย ไม่มีแล้วศีล ภิกษุไม่มีพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งทุกข้อที่ท่านตรัสขึ้นมา พอจบกล่าวศีลว่าศีลข้อหนึ่ง เช่นศีลข้อหนึ่งเป็นศีลที่ ไม่ลักทรัพย์เป็นศีลที่ข้อหนึ่งละการฆ่าสัตว์ เว้นจากการฆ่าสัตว์วางทัณฑะวางศาสตรามีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ อย่างนี้เป็นต้น เขาไม่รู้แล้วไม่เรียน ไปเรียนวินัย227แล้วก็หลงว่าวินัยนั่นคือศีลซึ่งมันคนละเรื่องกัน วินัยเป็นข้อหลักปฏิบัติของภิกษุ ไม่เกี่ยวกับฆราวาสศีลนี่เกี่ยวหมดทุกคนทั้งฆราวาสทั้งพระภิกษุ นะครบหมด ทุกคนต้องศึกษาศีลต้องมีศีลต้องปฏิบัติศีลไม่ว่าฆราวาสไม่ว่า ภิกษุ สมณะนักบวช แต่วินัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฉพาะแต่เฉพาะ ของภิกษุ ไม่เกี่ยวกับฆราวาส ก็เลยกร่อนไปเหลือแต่วินัยแล้วเดินบอกว่า ไปถามว่ามีศีลเท่าไหร่227คือวินัย227 227ข้อ ศีลท่านจุลศีลท่านมี26มัชฌิมศีลมี10มหาศีลมีอีก7อย่างนี้เป็นต้น รวมแล้วมันก็เป็น เท่าไหร่
43 43
43ข้อ26กับ10กับ7 43ข้อ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือศีล นี่ตอบแค่สังเขปก่อน หลักปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้ว วิธีปฏิบัติก็คืออปัณณกปฏิปทา3คือต้องสำรวมอินทรีย์ตามเช่นเราถือศีลข้อหนึ่ง ถือศีลข้อหนึ่ง เราก็ต้องสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะนี่เป็นหลักปฏิบัติ3อันไม่ผิดอันเป็นของพุทธถ้าไม่มีหลักปฏิบัติ3นี้ แล้วก็ปฏิบัติตามศีลกำหนด อย่างศีลข้อหนึ่งกำหนดมาเราต้องมีศีลเป็นคนถือศีลเป็นคนไม่มีศีลไม่ถือศีลไม่ใช่ พุทธศาสนิกชนจริง เป็นคน แอบแอบแฝงแฝงอยู่กับศาสนาพุทธเท่านั้น เพราะคนที่เป็นพุทธที่จริงก็จะต้องปฏิบัติตามศีลเอาศีลมาปฏิบัติประพฤติ เอามาสำรวมอินทรีย์เอามาโภชเนมัตตัญญุตามาชาคริยานุโยคะจริงๆและให้เกิดสัทธรรมเจ็ด จะเกิดความเห็นจริงความเข้าใจความเชื่อถือเรียกว่าศรัทธา แล้วก็จะละอายว่าโอ้แต่ก่อนนี้เราปฏิบัติกับสัตว์ ยังผิดยังไม่มี ความปรารถนา เพื่อสัตว์ทั้งปวงอยู่อะไรไม่มีความเอ็นดูไม่มีความกรุณาไม่มีน้ำใจ อย่างที่เป็นเลย จะอายตนเอง นั่นเป็นเรื่องจริงๆนะอย่างนี้เป็นต้น นั้นอาตมาก็ที่อธิบายละเอียดละออตามธรรมพระพุทธเจ้าขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเห็นความละเอียดลึกซึ้งของธรรมะพระพุทธเจ้า ตามที่อาตมาอธิบายไปขยายความไปตามลำดับเนี่ยวันนี้ก็ขยายเพิ่มเติมอย่างนี้เป็นต้น